แผ่นดิส นาฬิกา
ฮะ
และที่สำคัญปากกาลบคำผิดดิสลูเคสนะ
มันไม่ใช่แบบนั้
ยังไม่ได้เล่า
น เอ้า
แหมเตรียมกันมาพร้อมเชียวกลัวท้องเสียไง
เปล่าอืม
ไม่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 
อร่อยไหมอืม
เป็นไง
โอ้ย
เป็นไงดีใจอร่อยตัวลอยเลยไม่ไหวเลยพี่เกก็พูดขึ้นมาเลยว่าให้ขึ้น
เอ๊ะ
ไหนลองพูดนะให้ขึ้นให้ขึ้น
อะไรให้ขึ้น
give up ไงยอมแพ้
แปลว่า
อากาศมันร้อนมาก
กินเฟรนช์ฟรายดีกว่าเฟรนช์ฟราย อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Sorry. Oh.
เออเอองั้นงั้น you กินก่อนเลย you กินก่อนเลย
Oh, for you.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอได้รอได้ you ก่อนเลย
Uh, gentlemen first.
เอาเอาเอา you ก็ gentleman นี่
Can you go sit with Eric?
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดี Hello.
Hello, Summer.
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Hi. Hey, who's this little guy?
I'm Bear. I'm Summer's cousin.
Oh.
Eric,
Yeah.
do you believe in science?
Oh, I love it. We can prove anything with science.
I like it a lot too.
ภูผา อ่านอะไรอยู่อะหน้าตาเคร่งเครียดเชียร์
โอ้โหก็นี่สินั่งอ่านข่าวอยู่เดี๋ยวนี้ fake news เต็มไปหมดเลยระวังกันด้วยนะ
อ๋อโอ้ใช่ เมื่อวันก่อนอะนะป้าฉันก็ไปเจอข่าวหนึ่งมา เรื่องโสมชะลอวัยอะเขาบอกว่ารักษาโรคได้สารพัดเลยนะ
โอ้โชคดีนะเนี่ยที่แกอยู่ด้วยอ่ะอืม
ใช่ ฉันก็เลยสั่งมาแล้วสองลังตั้งวางอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ทำไมไม่ไปห้างว่าเราไปช่วยเขาซื้ออีกอะไรเนี่ย
Uh, Bear, what are they talking about?
Oh, Summer watched the news about ginseng and she ordered two boxes of it because she believes it contains anti-aging properties.
Mm.
Do you believe it?
I don't buy it.
นะดูขนาดเอลิเขายังไม่ซื้อเลยเนี่ยดูไว้เป็นตัวอย่าง you ได้ยอดเยี่ยมจริงของแท้อยู่
Oh, thank you.
Very good.
Yeah.
เออนี่แล้วได้ดูข่าวนี้ไหมพัดลมอ่ะ
อ๋อ พัดลมคล้องคอใช่ไหม
ใช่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 อันนั้นเลยพัดลมคล้องคอเนี่ยเขาบอกว่ามันมีสารตะกั่วเนี่ยเข้มข้นมากเกินไปถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยระวังจะเป็นมะเร็งแน่นะ
โอ้เห็นอยู่ว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคอะเขาออกมาเตือนแล้วด้วยนะ
Bear, what are they talking about?
They're talking about a neck fan for cooling down. It contains some lead that might cause cancer.
Oh, I buy it. ten out of ten.
อ๋อเออเอริก you use same phone number ปะ
That's right.
อ่าโอเคโอเคงั้นจัดไป alright นี่เรียบร้อย
Please click the link to track your order. What is this?
What's happening, Eric?
Do you think it's a scammer?
Huh?
สแกมมงสแกมเมอร์อะไรไม่มี นี่เพิ่งสั่งพัดลมให้เอริกไปสิบตัวเนี่ยเขาก็เนี่ยส่งข้อความมาว่าให้ติดตามพัสดุไง
ฮะ
Oh, when did I say that?
อ้าวก็ you พูดไม่ใช่เหรอ อะไรนะ I buy it ten out of ten น่ะ ก็เนี่ยซื้อหมดเลยสิบอัน
โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วภูผา เอริกเขาไม่ได้จะสั่งพัดลม ก็เมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องพัดลมคล้องคอที่มีสารตะกั่วใช่ไหม
เออ
เอริกเนี่ยเขาพูดว่าเขาอะเชื่อสิบเต็มสิบเลย เขาไม่ได้จะซื้อสิบอัน
โถไปพูดตอนไหนไม่มีคำว่าเชื่อสักคำ เออ
Ah, that's right. I buy it is an idiom that means I believe it.
อ๋อ
แล้วถ้าผมไม่เชื่อครับ ต้องพูดยังไง
Oh, you say, I don't buy it.
I don't buy it.
I don't buy it.
Or I don't believe it.
I don't believe it.
I don't believe it อ๋อ
That's right.
I know OK เข้าใจแล้ว I buy ในประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าซื้อ แต่แปลว่าเชื่ออ๋อโอเคโอเค แต่พัดลมซื้อมาสิบอันแล้วงั้น you ก็ต้องรับผิดชอบนะเนี่ยสั่งไปทั้งสิบอันเลย
Oh,
โอนเงินมาด้วย
no, no, I'm not buying anything. I didn't order it. You misunderstood me.
จริงนะครับ แต่ต่อให้พี่เอริกจะซื้อจริงๆ ควรถามก่อนนะครับ ไม่ใช่มัดมือชกแบบนี้
เฮ้ยโชคเหรอ
ฮะ
ฮะ
ถ้าไม่จ่ายค่าพัดลมแค่นี้นะ เราจะยกชกมา
อ๋อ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 มีเรื่องอ่ะมีเรื่องก็มีมามามาอ่ะ
ภูผา
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ชกแบบนี้พี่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 ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่
มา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 
โอ๊ยหยุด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 คนหนึ่งภาษาไทยก็ไม่แข็งแรง
ไม่ใช่
คนหนึ่งภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรง โอ้จะบ้าตาย
อ๋องั้นปล่อยเขาบ้าตายไปมา มามามา
Okay, come on. Hey.
มาน้องอย่าห้ามพี่ น้องอย่าห้าม น้องอย่าห้ามพี่ น้องอย่าห้ามอ๋ออย่างนี้เฮ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยเนี่ยโอ้โห
What are you doing?
I'm dancing อ่ะ
Why are you dancing?
โอ้ because I'm will be a TikToker second job and so you come alone
Oh, yes, I'm getting some stuff for Jonas.
อ๋อ what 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 would you like?
He would like dishwashing liquid.
This was liquid.
Dishwashing liquid.
อ๋อ this liquid นะโอเค โอเค งั้นเดี๋ยว you stay stay ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมา
Okay.
T, I'm here. Whoa, what are you doing?
Um, nothing, just exercising.
Oh, exercising. Huh. Do you have a six pack?
No.
Seven pack?
Ten.
Oh, a ten pack? Can I feel it?
Yes.
อ่า Hello Jonas
Hey, Madui.
นี่ มาแล้วของที่สั่งได้ตามครบเรียบร้อยครับ
Whoa. Hey, can I have a look?
ได้เลยนี่ที่สั่งไว้ทีนี่แผ่นดิส
Mm. What?
แผ่นดิส แล้วก็นาฬิกา
Huh?
และที่สำคัญปากกาลบคำผิด
Whoa. T, I knew I shouldn't have trusted you.
What? What? Why me? I ordered what you told me to. I don't know why it turned out like this.
Wow, what did you order?
I ordered dishwashing liquid.
เนี่ยครบเลยไง dish wash liquid เนี่ย ไม่ขาดตกบกพร่องครบ
No, not like that. Like dishwashing liquid, you, you know?
อ๋อ
Ah.
โอเค
Y- yeah.
washing อ่ะโอ้แล้วไม่บอกแต่แรก โอ
Oh,
้
thanks, Madui.
อืม
Hey, he's got everything.
Yeah.
Bow, bowl, bow and arrow.
Bowl. Bowl.
Hey.
มาแล้
Oh, there.
ว
Hey.
ถ้า you จะเอาวันเนี้ยมันไม่ใช่ไอ้พูดอะไรของ you อ่ะไม่ใช่ นี่ เรียกว่าแปรง
แปรง
อ่าไหนพูดสิแปรงอันนี้เรียกกะละมัง
แป้ง
กะละมัง
กะละมัง
เออ เอาแปรงกับกะละมังไปซักผ้า นี่ไง ครบเลย
But that's not what we want.
ก็จะเอาวันนี้ไม่ใช่เหรอ ไอ้ washing ไงเนี่ยท่านี้ไง
Oh, no, no, no. You have the nerve to teach me? I want dishwashing liquid.
โอ้
Don't you know?
ว่าจะเอาอะไรกันแน่เนี่ย
มันไม่ใช่แบบนั้
ยังไม่ได้เล่า
น เอ้าแหม ฟังดูก็รู้แล้วว่ามีเรื่องกันเนี่ย เป็นงี้ตลอดแหละ คราวนี้เรื่องอะไรอีกล่ะ
ก็นี่เอามาให้แล้วเนี่ยที่สั่งไว้ก็ dish wash liquid ก็เอามาให้ผิดยังไงเนี่ย
ผิด โอ้โห อันเนี้ยฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่าผิดมาดุย เขาอะต้องการซื้อ dishwashing liquid หรือว่าน้ำยาล้างจานไง ไม่ใช่ dish wash liquid is that right?
Yeah.
อืม
Yes.
แล้วศัพท์อะไรมั่วๆของแกเนี่ย จะไปแยกคำศัพท์มันทำไมเล่า
มาดู dish จาน
Dish จาน
อ่า washing ล้าง
washing ล้าง
and liquid น้ำ
liquid น้ำ
รวมเป็น
จานล้างน้ำ
ฮะ
โอ้ย
I know OK
Oh.
รู้แล้ว น้ำยาล้างจานอ๋อ
อ่า
เดี๋ยวไปเอามาให้
อื
Right?
ม
dish washing liquid
Yes, sir. Madui Shop has everything.
Yes.
มาแล้วครับ dish washing liquid นี่
Yay!
สี่สิบบาทเท่านั้นอ่า
Oh, thank you.
แต่เดี๋ยวค่อยจ่ายนะ เดี๋ยวขอไปซ้อมเต้นก่อนอ่า
ซ้อมเต้นซ้อมเต้นอะไรอ่ะ
Oh, Madui said he's gonna be a TikTok star.
Really?
Really?
Oh, I want to be a TikTok star too.
ฮะ
Come on.
มามามา
เต้นด้วยก็ได้
หลุดหลุดอันนี้ปั๊บปั๊บปั๊บอ่า
Dishwashing liquid.
อ่า
Yeah. Oh.
Yeah, dishwashing liquid.
Dishwashing
Yeah.
Huh?
ลุง
ยากเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ทำงานทำการกันซะแล้ว
ใช่เปล่าอันนี้
Whoa,
อ้าว
oh, it's so hot today.
อืม
I'm gonna be a ฝรั่งสุก
อืม
แหมเดี๋ยวนี้แซวตัวเองก็เป็นนะคันแล่น
คันแรกร้อนเหรอ อย่างนี้ชงน้ำให้ดื่มไหมต้องดื่มน้ำเยอะๆนะ เดี๋ยวเป็นอะไร heat stroke
เออใช่ใช่ใช่
เออ
อ่า
คันแล่น หวัง said that he's gonna make you a drink. Would you like some?
What? My stomach is still upset from last time. Remember?
เออนี่เขายังปวดท้องอยู่เลยอย่าบอกนะจะใส่นมบูดให้เขาอีกเนี่ย
อืม
โอ้ยไม่มีแล้วนมบูดเช็คแล้ว เออเขาเรียกว่าเก็บประสบการณ์นั้นเป็นบทเรียน
อื
เขาเรียกอะไรนะ case case standard นั่นแหละ
ม
เออ
Case study
เออ นั่น แหละ นั่นแหละ
case standard นั่นมันมาตรฐาน
งั้นเอางี้ไหมงั้นเดี๋ยวชงน้ำให้ทุกคนดื่มกัน อ่าร้อนๆแบบนี้
อืมเอ้ยวันนี้ฉันขอผ่านก่อนแล้วกันนะหวัง ฉันชงน้ำกินเองแล้วอ่ะอื
อืมนี่เราก็ชงเองเมื่อกี้เหมือนกันเตรียมมาแล้ว
ม
แหม เตรียมกันมาพร้อมเชียว กลัวท้องเสียไง
เปล่าอืม
ไม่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 
งั้นไม่เป็นไร งั้นคันแลนอ่า
Yes.
what do you want to drink?
Well, I brought my own cup. I need something to wake me up.
เอ้า
อื ม
I think I'll have a cappuccino.
อ๋อ
คาปูชิโน่
Yes.
Sure, my friend.
อื
Oh, okay.
ชงกาแฟอร่อย
ม
เรียบร้อยแล้วคันแล่นเรียบร้อย คาปูชิโน่นี่
Thank you very much.
นี่บอกเลยนะ ตั้งใจทำมากๆ นี่กาแฟนี่คั่วตั้งแต่ตีสามนะเนี่ย
โหหวัง นี่ตื่นมาคั่วกาแฟตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
เปล่ายังไม่ได้นอนเลย
โอ
เอ้า
้
และคาปูชิโน่นี่ไม่ธรรมดาด้วยนะใช้นมดีมาก
ทำไม
นมจากวัวเดนมาร์กโอ้กับมือเลยนะเนี่ย
อ๋อ ฮะรีดนมกับมือเลยเหรอ
ซื้อกับแม่ค้าที่ตลาดกับมือเลย
ตลกอีกแล้ว
All right, you've said enough. I'm gonna try it.
อ่ะ enjoy อ่า
อืมอร่อยไหมอุ้ย
Thank you.
อืม เป็นไงโอ้ยเป็นไง
โอ้ยโอ้ย
ดีใจ อร่อยตัวลอยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว What's the matter?
เฮ้ย โอ้ยเขาเล่นเป็นไรอ่ะ
What is this? I said cappuccino, not iced cappuccino.
แล้วทำไมคาปูชิโน่ถึงมีน้ำแข็งอ่ะ
แปลกตรงไหนอ่ะ ก็สั่งคาปูชิโน่ก็เสิร์ฟคาปูชิโน่เย็นให้ไง ถ้าจะเอาแบบร้อนอ่ะ ต้องสั่งว่า hot cappuccino เออ ที่ไทยใครก็รู้กันทั้งนั้นน่ะ
No, no, I said cappuccino. You know, like cappuccino, espresso, not a hot cappuccino.
คนต่างชาติอะนะหวังเวลาเขาจะสั่งเมนูเย็นเนี่ย มันจะต้องมีคำว่า ice อยู่ในชื่อเมนูด้วย อย่างเช่น an iced cappuccino แต่ว่าถ้าเกิดจะสั่งแบบร้อนอ่ะก็สั่งชื่อไปเลย cappuccino อย่างนี้
Yeah, you can just say, I want a cappuccino, I want an espresso, but this ooh, is an iced cappuccino.
คือคือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าต่างชาติเนี่ยเขาอยู่เมืองหนาว
อ๋อ
ฉะนั้นเวลาเขาสั่งกาแฟเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นกาแฟร้อนเขาก็ไม่ต้องเติม
อ่า
hot ไปข้างหน้าไงแต่บ้านเรานี่แหละคือมันเป็นเมืองร้อนก็จะกินแต่กาแฟเย็นกาแฟเย็นเราก็เลยคุ้นชินใช่ไหมล่ะเออ
เออ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว I know OK sorry my friend เออ
Oh, it's okay, but you can redeem yourself.
อ่า
If you answer my question correct, I won't be mad, but if you answer wrong, you'll be punished.
เฮ้ย
สบายสบายเรียนมาแล้ว
อ่าตั้งใจนะหวัง
เอาเลยคันแรก
Okay, ready? What do you call hot water?
Hot water
อ่า
อ่า
Oh, okay, okay.
โอเค
What do you call cold water?
อ้าวก็ cold water อ่า
รู้ จริงรู้จริง
Okay, okay. And what do you call frozen water?
ก็ frozen water ไง
Oh, incorrect.
ไม่ถูก
อ่ะผิดไงอ่ะก็ hot water
อืม
cold water อ่ะก็
อืม
frozen water ไง
อ่านั่นแน่
อ่า
Ah.
คิดดีๆคิดดีๆ
คิดดีๆนะ
แต่ไม่ทันแล้วผิดแล้ว
อ่าหวัง
อ่า
ฮะ
ที่ซิงค์ก็มีแก้วมีจานล้างให้หมดครับ
เออ
อ้าว
ล้างได้ไม่มีปัญหาแต่เฉลยก่อนได้ไหมมันคืออะไร
สบายสบาย
frozen
หลังก่อนเดี๋ยวเฉลยให้ฟังทีหลัง
จะเฉลยก่อน
เออฝากล้างแก้วด้วยดิอ่าดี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 
แก้วนี้ไปด้วย
เดี๋ยวโทรบอกที่บ้านมีแก้วเหลือไหมเอามาให้ล้างหน่อย
อ่า
โอ้โหโฟโฟโฟไม่เอาละ
No, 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 no. Hello, welcome to Gag Talk.
Hello, welcome to Jack Talk.
แก๊กทอล์กในวันนี้เราเอาความสนุกกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับครั้งที่แล้วโอ้โหแฟนๆชอบกันมากเป็นเรื่องของสำเนียง
Accent.
อืม
ครั้งที่แล้วที่ให้พี่เกรกกับพี่ริวเนี่ยผลัดกันอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
ใช่แล้วครับจีน่าแต่รอบนี้นะครับเราจะเน้นไปที่พี่เกรซคนเดียวนะครับแบบเน้นๆเลยครับ
เอ้า
ทางพี่ริวเนี่ยจะเป็นคนออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษแบบ
อืม
อ๋อ
สำเนียงไทย
ครับ
อื
แบบไทยๆเลย
ม
ใช่แล้วดูซิว่าพี่เกรกเนี่ยเจ้าของภาษาจะรู้ไหมอ่า
ครับ
งั้นวันนี้เนี่ยพี่จีน่าขอย้ายทีมบ้างขอมาอยู่ฝั่งพี่ต่อกับพี่ริวด้วยนะคะ
มามามา
สามคน
เพราะว่าวันนี้พี่จีน่าก็เตรียมคำศัพท์มาให้
No. โอ้
Teacher Greg ทายเหมือนกัน
โห ก็ไม่แฟร์นะครับสามรุมหนึ่ง three versus one come on.
ไม่ต้องห่วงพี่เกถ้าพี่เกไม่ไหวเนี่ยพี่เกก็พูดขึ้นมาเลยว่าให้ขึ้น
เอ๊ะ
ให้
ไหนลองพูดเลยให้ขึ้นให้ขึ้น
ฮะ อะไรให้ขึ้น
give up ไงยอมแพ้
แปลว่า
No way, I never give up. จัดมาเลยครับ
งั้นเดี๋ยวเริ่มที่พี่ก่อนเลย
จัดไปครับพี่ต่อ
คำแรกคนไทยจะออกเสียงคำนี้ว่าสวอด
คำนี้ไม่ยากเพราะอ่านแบบตรงตัวใช่ไหมครับส่วนก็คือ
เฮ้ย
Sword
ดาบนั่นเองครับ
ถูกต้อง
ชินแล้วนะครับคำนี้
เอ
ใช่ครับ
Sword
แต่รู้หรือเปล่าตัว W ก็มีการันข้างบนนะครับไม่ได้ออกเสียงตัว
อ๋อ
W sword sword
โสด
อ่าเป็น silence
จำไว้นะครับน้องๆคำนี้ไม่ได้ออกเสียงว่าสวอดออกเสียงว่า
sword
sword อ่าพี่ริวบ้าง
easy
คำนี้นะฮะคำนี้นะครับ
คำนี้ออกเสียงว่า
เจนเร่
เจนอะไรนะ
เจนเร่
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 คนแบบเล่ร่อนอะไรอย่างเจนเร่
ไม่ใช่เจนเร่อะ
เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้ภาษาอังกฤษ
ไม่ได้ยอมแพ้
ก็เหมือนคำแรก
อ่า
ถ้าอ่านแบบตรงตัวนะ Gen G E N ไม่ใช่ตัว J ใช่ไหม G E N
เฮ้ย เฮ้ยรู้ด้วย
Gen แล้วก็ Ray ไม่ใช่
อืม
R A Y
เฮ้ย
ก็ R E
เฮ้ย
ซึ่งคำนี้เป็นคำฝรั่งเศสที่แปลว่าที่แปลว่าประเภท
อ๋อ เออ
แต่จริงๆแล้วออกเสียงว่า genre
ฮะ
Genre.
ใช่ครับ ถูกไหม G E N R E
Teacher Greg เก่งมา
เก่งมากถูก
ก
ถูกครับ
ต้อง
ใช่ค่ะ
ชินแล้วเพราะเป็นคำที่เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ออกเสียงหรือว่าอ่านไม่ถูก
อ๋
อ๋อ
ออกเสียงว่าอะไรนะครับ
อ
Genre
ชอ
genre
เช่น What genre of music do you like? คุณชอบฟังเพลงแบบประเภทอะไรครับ
อ่า
แต่ถ้ารู้สึกว่ามันพูดไม่ถูกก็ what kind
อ่า
kind ที่แปลว่าใจดีหรือว่า
อืม
ดีกว่า
ค่ะ
ประเภทก็ได้
ประเภทเหมือนกัน
พี่จีน่าบ้าง
ออกเสียงแบบคนไทยเลยนะคะ
นะ
ออกเสียงว่า pieces
อ๋อ
พิเศษ
pieces ชิ้นเป็นชิ้น
pieces
คล้ายอ่ะคล้ายๆชิ้นแต่คำเนี้ย
เป็นเศษ
มันไม่ได้เขียนแบบนั้น
ไม่ได้เขียนว่าชิ้น
คำนี้เนี่ย Teacher Greg น่าจะเดายาก เพราะว่าในภาษาอังกฤษคำนี้อ่านอีกแบบเลย
อืม
ไม่ได้อ่านใกล้เคียงกับ pieces
ให้ขึ้น
อ่า
อ่าให้ขึ้น give up แล้ว
ที่สุด
เย
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
้
เดี๋ยวพี่เก๊กดูว่าคำสะกดที่ถูกต้องพี่เก๊กเห็นปุ๊บพี่เก๊กออกเลยหนึ่งสองสาม
พิเศษ
จูน่า
ไม่ได้พิเศษนะครับไม่ไม่มีความพิเศษเลยนะคำนี้เป็นคำเฉพาะเป็นเรื่อง
พิเศษ
ใช่
ราศี Pisces ไม่ได้
ไป
พิเศษ Pisces
ไพซีส
ไป
ครับอ๋อ
ใช
รา
่
Pisces
ศีมีน
โห
แต่จริงๆแล้วเป็นภาษาละติน
อ่ะคำนี้ออกเสียงว่า
ชาว
ชาวเติมให้นิดนึงชาวนี่มิสเตอร์
ชาว
Charles
ชาว
โอมิสด้วย
อืม
อ่า
มีสอเสือกรัน
ชาว
อ่า
ชาวส์คำนี้เจอบ่อยมากนะครับ
อ่า
เอ้า
เพราะสะกดด้วย C H A O S ถูกไหมครับ
โหแปลว่าอะไรอ่ะ
C H A O S แปลว่าความวุ่นวายครับ
โอ้โหเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับโอ้โห
สุดยอด
ก็ชาวอ่ะใครเห็นก็ว่าชาว
ใช่
ออกเสียงว่าอะไรคันนี้
แต่ก็ มีบางคำที่สะกดด้วย C H แต่ออกเสียงเหมือนตัว K คอควาย chaos
K
K เหมือนเหมือนตัว
K
O
K
K
แล้วตามด้วย os chaos
Chaos
อ่า
ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนครับ teacher
โอ
สบายใจ้แล้ว
ตอนนี้ผิดไปแค่ข้อเดียวเองสุดยอด
ฝากความหวังไว้กับจีน่า
พิเศษ
คำนี้ก็คือ achieve
ก็น่าจะเป็นคำว่า achieve achieve A C H I E V achieve
No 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 not that thing
อันนั้นเป็นคำที่อ่านออกเสียงถูกต้องค่ะ
อ่ะเพื่อความไม่สับสนพี่จีน่าเปิดเลยแล้วลองดูว่าเนี่ยเราอ่านอาชีพ
ครับ อ่า อ๋อ
เห็นไหมต้องเปิดเขาถึงจะอ๋อ
แล้วครับ
ออกเสียงว่าอะไรคะคำนี้
ครับคำนี้ออกเสียงว่า Archive ใช่ครับ
Archive ตรงนี้แปลว่าอะไรครับ
ก็เป็นห้องที่จะเก็บข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น
จัดเก็บ
อืม
หนังสือหรือว่าเป็นพวก data อะไรนี้นะ
ทีนี้น้องๆ ก็ได้เห็นกันเลยใช่ไหมคะว่าการออกเสียงก็สำคัญมากๆเลยนะ ถ้าเกิดเราออกเสียงผิดไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ย ต่างชาติเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องได้เลยนะ
อืม
ใช่แล้วครับจีน่า ถ้าน้องๆ อยากได้ความรู้และความสนุกเกี่ยวกับภาษาอังกฤษก็กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ที่ช่อง เอ แอล ที วี หมายเลข สี่ ครับ
แล้วก็ฝากช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ตามนี้เลยนะคะ
กดติดตามแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กับพวกเราได้นะครับที่สำคัญดูย้อนหลังได้ทุกตอนด้วยนะครับ
Well, that's all the time we have for today, but don't forget, practice makes perfect. And see you again next time. So long, everyone.
บ๊าย
Bye bye.
บ๊ายบาย
บาย
ไม่ใช่ P I E C E S
เอาแล้ว
ไม่ได้เขียนแบบนั้น
pieces.
ให้เยอะไง
อ่
เออ
พิเศษ
า
เดี๋ยวนะอะไรอะไรให้เยอะ
พิเศษ
ก๋วยเตี๋ยวพิเศษ
พิเศษ อ่าได้เยอะๆ
พิเศษ
อ่าอ่าอ่า
สั่งพิเศษ